สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายเหมือนเดิมครับใน ใส่เสื้อแดงฉลองแมนยูชนะซะหน่อย <laughs> นะครับ ก็เราก็อยู่เนี่ยครับอยู่แต่บ้าน นั่งรถเข็นนะครับ มาดูน้องหนูในฟาร์มนะครับ เข้ามาตรวจเยี่ยมน้องหนูนะครับ ก็อยู่ในในนะครับ ผมก็เข็นมาดูหนูในฟาร์มอะไรเงี้ยนะครับ พอดีอ่า แบ่ง พันธุ์หญ้านะครับให้คุณพ่อเอาไปปลูกเลี้ยงวัวนะครับนะครับ นะครับ พ่อเพื่อนนะครับนะครับ ก็เลยลงมาดูหนูด้วยนะครับ ก็สนุกดีครับเลี้ยงหนูนะครับเลี้ยงหนูเป็นอาชีพเสริมนะครับ ก็ มีคนมากมายนะครับติดต่อมานะครับเนาะสอบถามนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนูเนื้อนะครับก็ ยินดีให้บริการให้คำปรึกษาฟรีนะครับ คนตอนนี้ก็ สนใจที่จะ หันมาเลี้ยงหนูกันเยอะเหมือนกันนะครับที่ผมดูนะครับ คนก็ติดต่อสอบถามวิธีการลงการเลี้ยงอะไรเงี้ยก็ยินดี ที่จะแชร์ประสบการณ์ให้กันเนาะนะครับ ผมก็ผู้พิการอยู่แต่บ้านก็เลี้ยงหนูนะครับนะครับอันนี้เป็นห้องคงห้องคุณอะไรเงี้ย นะครับ ตอนนี้ก็ปลูกต้นมงต้นไม้ในในห้องห้องคุณ ฟาร์มผมไม่ใหญ่นะครับฟาร์มผมเป็นฟาร์มเล็กๆนะครับเป็นเหมือนโชว์รูมนะครับนะครับ ก็ ช่วยอ่าเหลือ พี่น้องคนเลี้ยงหนูนะครับไม่ว่าจะอ่าซื้อหนูจากผมไปเลี้ยงหรือว่าไม่ซื้อหนูจากผมไปเลี้ยงผมก็ยินดีที่จะช่วยนะครับ ก็ช่วยได้ตามกำลังเนาะสมมติว่าถ้ามีออดงออเดอร์มาแล้วก็แนะนำอะไรให้กันอะไรเงี้ยครับ วานน้องทีมงานก็ไปช่วย อ่า ที่ เชียงใหม่นะครับอำเภอแม่อายนะครับน้องเขาเลิกเลี้ยงนะครับนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาดูแลอะไรเงี้ย ก็ให้ทีมงานทางโซน เชียงใหม่นะครับ ทางมา แม่อายทางอะไรเนี่ยไปไปดูอะไรให้อะไรก็ ไปซื้อหนูเนื้ออะไรเงี้ย เอาไว้ชำแหละขายอะไรเงี้ยนะครับนะ ก็ช่วยเหลือ อ่าแบ่งปันกันนะครับนะครับสำหรับฟาร์มผมนะครับไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครแล้วครับนะครับ ใครเดือดร้อนอะไรก็ยินดีช่วยเหลือกันนะครับ นะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษา วิธีการเลี้ยงวิธีการขายกันโน่นคุณพ่อกำลัง เกี่ยวหญ้าเนาะนะครับ เกี่ยวหญ้าไปให้น้อง วัวนะครับให้วัวกินด้วยเอาท่อนพันธุ์ไปปลูกด้วยเลยครับนะครับ ก็แบ่งปันกันนะครับ ก็สนุกครับนี่อาจจะได้ยินเสียงจุ๊บจับจุ๊บจับนะครับพอดี ให้พ่อเอาหญ้าตัดหญ้ามาแบ่งน้องหนูนะครับได้ยินเสียงกินหญ้าจุ๊บจับจุ๊บจับเลย <laughs> ไปกินหญ้าหวานนะครับนะครับ ก็สนุกดีครับเลี้ยงหนูนะครับเนาะ ก็ได้พบเจอผู้คนมากมายนะครับเนาะ มากหน้าหลายตานะครับ ได้แบ่งปันประสบการณ์กันก็ยินดีนะครับ พี่น้องผู้พิการด้วยกันเองก็โทรมาปรึกษาก็มีโทรมาเล่นด้วยก็มีนะครับ ก็ให้กำลังใจให้กันนะครับเนาะ นะครับ บางคนก็ อ่าโทรมานะครับอยู่ภาคกลางว่า ช่วยขายหนูให้หน่อยญาติขายหนูไม่ได้ก็แนะนำทีมงานฝั่งนู้นให้นะครับ ก็ยินดีช่วยเหลือกันนะครับเนาะ อ่าสังคมการเลี้ยงหนูนี่เป็นสังคมที่น่ารักนะครับ ช่วยเหลือ แบ่งปันกันนะครับเนาะ ก็อาจจะมีบ้างนะครับนะครับ ที่เขาคิดต่างจากเราก็อย่าไปใส่ใจเขานะครับอย่าไปสนใจเขานะครับ ใครจะดูถูกเราดูถูกความคิดเรานะครับ ก็ปล่อยเขาไปนะครับ เพราะว่ามันไม่เป็นปัญหาของเรานะครับ เพราะว่ามันเป็นปัญหาของเขานะครับ นะครับ เราไม่เดือดร้อนนะครับ เราอยู่อย่างนี้เราสบายใจนะครับ เลี้ยงหนูไปด้วยเฮฮาไปด้วยนะสบายใจ ผมไม่เดือดร้อนนะครับผมมาอยู่จุดนี้ถึงจุดนี้ได้ผมไม่เดือดร้อนนะครับ ผมจะขายหนูได้ไม่ได้ ผมไม่เดือดร้อนนะครับนะครับ ตายไปผมไม่ได้เอาไปสักบาทนะครับ นะครับ ใครจะดูถูกยังไง ดูถูกความคิดผมยังไง ผมไม่เคยว่านะครับเนาะ มันเป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลนะครับ คนเราเกิดมาหน้าตายังไม่เหมือนกันนะครับ เนาะ สีผิวก็ยังไม่เหมือนกันเลยนะครับ เงินก็ยัง มีสองด้านนะครับ ด้านหัวด้านก้อยนะครับเนาะคนเราก็เหมือนกันนะครับ แต่แต่ความคิดนะครับ ใครจะ อ่าคิดเราในทางที่ดีเราก็คบนะครับ ใครที่คิดทางที่เราไม่ดีใส่ร้ายเราโจมตีเรา ดูถูกเราเราก็ไม่ต้องคบนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับเรา แล้วก็ไม่ได้สร้างรายได้ให้กับเราด้วยนะครับ คนที่สร้างรายได้ให้กับเราก็คือลูกค้าของเรานะครับนะครับ ลูกค้าของเรามิตรภาพ อ่า ทีมงานเครือข่ายของเรานะครับเนาะ ที่ช่วยเราผลิตหนู ช่วยเราเลี้ยงหนู ช่วยเราขายหนูนะครับ นั่นแหละ คือมิตรภาพที่ดีนะครับเนาะ นะครับเลี้ยงหนูขายได้อยู่แล้วครับนะครับ หนูมันจะขายตัวเองนะครับ ขอให้ทุกคน เลี้ยงแล้วกล้าที่จะ ทำตลาด สร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมานะครับ กล้าจะบอกให้คนอื่นรู้ว่าเราเลี้ยงหนู เรามีหนูขายนะอะไรเงี้ย เล่าประสบการณ์ฟังก็คือว่าตั้งแต่ผมเลี้ยงหนูมาเนี่ย ผมขายหนูตั้งแต่ผมยังหนูผมผลิตไม่ทันนะครับ ตั้งแต่หนูผมยังไม่เกิดผมก็ขายหนูได้ละนะครับ เพราะว่าผมใช้หลักการคือผมใช้อ่า การตลาดนำหน้าการเลี้ยงนะครับนะครับ ถึงทุกวันนี้ผมถึงหนูไม่พอขายนะครับ เพราะว่า ออเดอร์มาปุ๊บถ้าหนูผมไม่พอผมก็เอาที่ทีมงานจัดส่งให้ก่อนบางทีกำไรไม่เอาสักบาทก็มีอะไรเงี้ยแต่ว่าผมรักษาลูกค้าไว้ก่อนอะไรเงี้ย นะครับกำไรสิบบาทยี่สิบบาทอะไรเงี้ยเพราะวันข้างหน้าผมมีหนูเป็นของตัวเองหนูผมผลิตพอ ผมก็ส่งได้เองตามสบายนะครับนะครับ นี่ครับหลัก ตลาดง่ายๆนะครับ ก็คือว่าเราสามารถที่จะทำตลาดนำหน้าการเลี้ยงได้เลยนะครับเนาะไม่ต้องรอให้มีหนูเยอะ มีทีละสี่สิบห้าสิบโลแล้วค่อยประกาศขายอะไรเงี้ยนะครับ มันจะเป็นการเป็นดินพอกหางหมูให้กับเรานะครับเนาะเพราะช่วงนั้นถ้ามีคนไม่มีคนมาซื้อ เราก็จะแบกภาระ อ่าต้นทุนค่าอาหารไปแต่ละเดือนแต่ละเดือนเราจะทำให้เราเราท้อว่า เราเลี้ยงหนูแล้วขายไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเลี้ยงหนูไปด้วยทำการตลาดไปด้วย โพสต์ขายไปด้วยอะไรเงี้ยเหมือนที่ผมทำผมทำโพสต์ขายทุกวันนะครับมันจะขายได้ไม่ได้ก็ไม่ร้อน แต่ว่าอย่างน้อยก็ทำให้คนรู้จักว่า เออ มีฟาร์มอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ขายหนูนะ มีหนูขาย ราคานี้ประมาณนี้อะไรงี้นะ พอเขาสนใจเขาก็ติดต่อมานะครับเราก็จะขายได้อะไรเงี้ยนะครับเนาะ ก็ลองเอาหลักแนวคิดนี้ลองไปปรับปรุงใช้ ดูกันได้นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับแต่ถ้าติดขัดจุดไหน ไม่เข้าใจอะไรก็ ติดต่อทางแชทอะไรก็มาได้ก็ได้ครับทาง เฟซบุ๊ก ทางอะไรโทรมาก็ได้นะครับเนาะ ก็คนก็อยากมาดูงานที่ฟาร์มเยอะนะครับแต่ว่าบางคนก็อาจจะอยู่ไกลอะไรเงี้ยก็ผมก็ส่งลิงก์วิธีการเตรียมมงเตรียมบ่ออะไรเงี้ยก็สามารถเข้าไปดู ที่ผมทำไว้ใน YouTube ได้นะครับก็พิมพ์ชื่อฟาร์มได้เลยนะครับฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายนะครับ ผมทำไว้หลายรูปแบบ เป็นหกสิบเจ็ดสิบคลิปนู่นนะครับวิธีการเลี้ยงหนูการตลาดทำยังไง marketing ทำอะไรเงี้ยแชร์ประสบการณ์ไว้ในนั้นหมดนะครับ ท่านก็ลองเอาไปลองเอาไปใช้หรือไปปรับปรุงอะไรก็ได้หรือว่าอยากรู้จุดไหนก็ทักมาในแชทก็ได้ผมจะส่งลิงก์ให้เอาไว้เป็นดูเป็นแนวทางเนาะเราไปปรับใช้กันได้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ